สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะราคาเบาๆนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะเป็นรถกระบะสี่ประตูนะคะ มิตซูสตราด้าค่ะ เครื่องดีช่วงล่างนิ่มนะคะ ราคาถูกด้วยนะคะ เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน มีเล่มนะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ สีสันรอบคันไม่ค่อยสวยนะคะ ตามในรูปนะคะ ก็มีตำหนิบางจุดนะคะ ภายในค่ะเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ออโต้กระจกมือหมุนค่ะทุกท่าน รถกระบะสี่ประตูนะคะ สามารถขับขี่ทางไกลได้สบายค่ะ ช่วงล่างนิ่ม เครื่องดีนะคะ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อไปคุยกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สอบถามข้อมูลนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันดูนะคะทุกท่าน เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะทุกท่าน สี่หมื่นเก้าพัน บาทก็เรียกกันได้ว่าถูกมากมายเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจแอดมินก็ขอแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ